Dragonall z โมกุลโดนตบหน้า ก็ไอตุนเหม็นก็ได้โชว์ตูดก็เห็นโกหังเวจา ก็ได้เพิ่มพลังอยู่ โมกุล Dragonall z ดิงจีดิง เฮ้ย ยีไอโมกุลไม่ได้จะมาวะโกหัง นี่มาแล้ว อี ยี เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะโอ้โหชัดเจน ขี้ก่อนนะ อ่าเออเอ เฮ้ย ไอ้มงกุฎ ไอ้เหี้ย อย่านะ กินนานออกมาแค่นี้เองเหรอเนี่ย โอ้ทำงานเข้าแล้ว ลองรีบสู้แล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยว้า เดี๋ยวฉันคนเดียวแล้วเขาจะฆ่าแกไอ้ฟรีเซอร์ แกเราจะฆ่าฉัน ใช่ฉันจะฆ่าแกฉันคือชาวไซยา แกแหละไม่ใช่ชาวไซยาแกเป็นเด็ก ไม่นะฉันไม่ใช่เด็ก เฮ้ยแกฉันรู้นะฉันไม่ใช่เด็กนะ รู้ได้ไงเราเป็นเด็ก เฮ้ย แกมากที่สุดในโลกเลยเบจิต้าเอ้ยแกไม่รู้ แกแหละไอ้ฟรีเซอร์แกไม่รู้แกจะพูดกับใครอยู่แกรู้ไหมแกถึงตัวตายเลยแกนั่นแหละ ใคร เฮ้ยแกเฮ้ย แกจะโดนฉันฆ่า จริงเหรอไอ้กากไอ้ตูเหม็น จริงๆสิไอ้กากเอ้ยมึงอะไรไอ้กาก ไอ้ควายจะฆ่าด้วยมึงสองมือ ว้า มึงเข้ามาสิ นี่ไอ้สัตว์ย่า แกไม่กลัวฉันเลยเหรอไม่กลัว เจ้าอะไรกันเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเหนียวเหนียว เอ้ย ควาย ควายมึงแล้วนะ น้ำเงี้ยน เฮ้ยช่วยกูด้วย ไอ้โมกุลจะมาอ้ายเงียนโอ้ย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  ให้กูไอ้สัตว์เอ้ยอ้า เอ้ ฉุนกูฉุนตายแน่ไอ้สัตว์ ฮะ เราฉุนมันเหรอเนี่ย อ๋อใช่ <laughs> แกฉุนฉัน แกดูควยฉัน เอ้ยไป สัตว์เอ้ยอย่าเล่นงี้ฟีเซอร์อย่านะอย่าเล่นอย่างนี้สิวะเย้ยมาผิดเวลาเชี่ยเอ้ย มาผิดเวลาแล้วแหละไอ้สัตว์ลงไปขี้ก่อน กูจะอวยให้มึงยมอมเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมไม่กูไม่อมจริงหรือเปล่ายังไงมันก็ต้องอมเพราะกูจะยัดปาก